อำเภอเกาะพะงันคุมเข้มความปลอดภัยฟูลมูนปาร์ตี้สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว เมื่อค่ำของวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายธีรุตสุภวิบูลย์ผล ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้นายสุริยาบุญพันธ์ นายอำเภอเกาะพะงัน ปล่อยแถวระดมกำลังเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน ในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานฟูลมูนปาร์ตี้ ณ หาดริ้น ตำบลบ้านใต้ อำเภอเกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีพันตำรวจเอกอภิชาติจันทร์สำเร็จ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะพะงัน นายไพศิษฐ์ทองเจิม ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ตรวจคนเข้าเมืองสุราษฎร์ธานี ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงัน เจ้าหน้าที่หน่วยค้นหาวัตถุระเบิด หน่วยปฏิบัติการพิเศษสุราษฎร์ธานี สาธารณสุขอำเภอเกาะพะงัน หน่วยงานท้องถิ่น สมาชิกอสอำเภอเกาะพะงัน มูลนิธิกุศลศรัทธาเกาะพะงัน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมปล่อยแถว ซึ่งการปล่อยแถวระดมกำลังเจ้าหน้าที่ในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในงานฟูลมูนปาร์ตี้ให้กับนักท่องเที่ยวในครั้งนี้ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติที่มาเที่ยวงานฟูลมูนปาร์ตี้ให้มีความมั่นใจและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยภายในงานมีเจ้าหน้าที่เดินตรวจดูแลความปลอดภัย การตรวจค้นอาวุธและสิ่งผิดกฎหมาย เช่น อาวุธปืน มีด หรือวัตถุที่สามารถก่อเหตุร้ายกับผู้ที่ร่วมงานได้ ตรวจค้นยาเสพติดทุกชนิด นอกจากนี้อำเภอเกาะพะงันได้ร่วมกับโรงพยาบาลเกาะพะงัน ตั้งจุดพยาบาลคอยดูแลนักท่องเที่ยว หากมีอาการบาดเจ็บ รวมถึงจุดบริการให้กับนักท่องเที่ยว ติดต่อสอบถามข้อมูล และจุดให้นอนพักสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีอาการมึนเมาบริเวณหาดริ้น สำหรับงานฟูลมูนปาร์ตี้เป็นกิจกรรมที่ทางผู้ประกอบการชมรมหาดริ้นได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน ในคืนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งเดือนกันยายนนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเป็นคืนที่มีปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวง หรือเรียกว่าราหูอมจันทร์ หรือพระจันทร์สีเลือด เกิดขึ้นในรอบ สาม ปี ทำให้งานฟูลมูนปาร์ตี้ในเดือนนี้ ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เดินทางมาเที่ยวงานกว่า หนึ่งหมื่น คน เพื่อเข้าร่วมกิจกรรม และชมปรากฏการณ์ธรรมชาติ จันทรุปราคาเต็มดวง ณ บริเวณชายหาดริ้น สำหรับบรรยากาศงานฟูลมูนปาร์ตี้ยิ่งดึก ยิ่งเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงาน ทำให้บริเวณชายหาดของหาดริ้น ตลอดแนวชายหาดเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว ขณะที่ผู้ประกอบการได้มีการแสดงโชว์ไฟ พร้อมเปิดเพลงสร้างความสนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาร่วมงานได้รื่นเริง งานฟูลมูนปาร์ตี้ที่จัดขึ้นบนเกาะพะงัน ยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจกระจายรายได้แก่ธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่เป็นจำนวนมาก
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน